สวัสดีครับ นอกสถานที่มื้อนี้
จวดพี่น้องจวด
จวด ตำหุ่ง
ตำหุ่งเผ็ดตายบ่เอาเรื่องครับ
วิ่งถุงหนึ่งเลยจนเบิด
บักพริกคาบละถุง แม่มึงกระเทียม
นั่น อยู่ไสบัดนี้ ชิบหายแล้วพี่น้องลืมกระเทียมครับ
ขอร้านค้าดู
เขามาสิให้เนาะ
ขอเพิ่นนะขอกระเทียมนะบอกเพิ่น
เพิ่นบ่มา
มีมี ร้านค้า
โอ้เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยลืมกระเทียม บ่ใส่มันก็สิบ่ครบสูตรครับ นี่ล่ะนอกสถานที่มันต้องเตรียมหยังให้ครบเด้
เออมึงก็บอกมาสินะ
ไว้จักแล้วอยู่ห้องก็บักหลายหนึงเนาะก็ว่าเห็นคนเตรียมเบิดแล้ว
ลืมกระเทียม ให้โน้ตไปซื้ออยู่ ขอซื้อเขาสิบบาท
ให้ฟรีอยู่มั้ง
บ่ ไอ้มึงเยียดไปทั่วเลย
เอาก็น้ำเนี่ยน้ำปลาร้าน้ำนัวนะเนี่ย
โอ้ ย
น้ำนัวยังแวกคัดยางภาค เออซื้อบ่ล่ะ
มันกดแตกไอ้เหี้ย
เท่อีกแล้วเท่อีกแล้ว บางนางสูบยานั่นที่ด่ากูเลย
แดงจึงครึ่ง ต่อต่อพี่น้องกระเทียมมาแล้ว วิถีคนทำงานเนาะ เสาร์อาทิตย์บ่มีข้าวกินให้
ร้านกับข้าวก็แซ่บที่สุดในโลก
หลักกับเก่าก็เสียบที่สุดในโลก
โคตรแม่มึง ผัดกับข้าว แต่ข้าวผัดยังผัดบ่แซ่บ จักสิให้กูว่าจั่งใด
เรียกผ้าอะไรวะคล้ายๆผ้า
เมิดปลาแดกกู
โอ้ใส่เบิดซะซั่นน่ะ
เออ
อันที่พ่อปานนั้นล่ะ
เอาบ่
ห่วย
ใส่
ยาห่วยเว้าหยอกซื่อ คนถ่าก็ถ่า
เร็วดำเร็ว
นี่ไปเว้าไกลๆน้ำลายสิฟงใส่
ไม่ปิดปากอยู่ได้ล่ะ
โควิด เหม็นปาก สันสันมีดฟันบาดเด้
ดำเร็ว น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลด้วยนะเฮีย
เออสิใส่ให้ดอกมา
คนมักหวาน
ใส่น้ำตาลไอ้เหี้ย ออกครัววุดเนาะ
บ่เอาอันแต่น้ำตาลไปกินกับโลดซะนะ
อืมหมองน้ำใช่ไหม โอ้ใส่น้ำตาลอะไรเนี่ย มึงใส่ผงชูรสเนี่ยอะไรๆใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
ไปไปไปหาสั่งเขาไว้ไป สู้กัน
อ๋อ ตั้งก๋วยเตี๋ยวมาแล้วบ่ไปกินขอนั่นบ่แซ่บ เนาะ ใส่ผงชูรสน่ะ
มึงว่ากูใส่จักรอบแล้วผงชูรส
ใส่แต่รอบแรกตามบักพริกพุ่น
อืม อยากหัวโปกเหรอ ฮะ
ไปกินดี
เออใส่เลย เออชิมว้าใส่ยังกำเดียวเลยนี่มันน่ะ ตามซ้ำน่ะ ใส่อีก
โอ้ก็ตำเบิดถาดนั่นแหล้ว
ตุ้งยอซ้ำนั่นเดี๋ยวนี้
อืมไปกินดี
โอ้พอแล้วนะ
<laughs> แบมเฮาไปกิน
อืมหอมขนาด
ใส่อีก
เทใส่
ไอ้เบิร์ดหัน
อืม หูหมกลายไปทีน่ะเครื่องหน่อย วันหนึ่งอะพอดีแล้วกำแรกอ่ะ
ยั่วยั่วยั่วบัดนี้
แดกใส่อีกหัวหน้า
อืม
ชิมซะก่อน
มันแห้งนะ
เออ มาขอไลฟ์เราไปถามมันว่าเว็บใดอ่ะ
สมบ่เข้ม ไอ้บ่
ของหน้าเว็บมันทีนี้
ผมหมึก
ติดต่อไม่ได้อยู่ของหน้าเว็บอ่ะ
บักเนี่ย
เว็บมันทีนี้หมองติดต่อมันอยู่
จักหน่อยหนึง
หน้าเว็บอ่ะ
ผมเบือกน้
พอ
เออ เดี๋ยวกูส่งไปให้
น้ำตาลน่ะใส่
ห้าเดี๋ยว
แนวอื่นคมมาคักกันนี่ดอก
เออเดี๋ยวกูส่งไปให้ add ไลน์ให้
ำบ่เคยกินแนวผม
ขูดหอดหลอด
มึง add ไลน์ไปเอา
บ่เคยกินอย่างเดียว
ขูดหอดหลอด
พอแล้วโอ้สิเสื่อมบ่
นี่นี่ยังใส่นี่ บ่ใส่หัวหน้าหัว
ใส่อีกล่ะ
ใส่สามเทียแล้วบักฮามึง
พอเครื่องมือสั่งมีแต่หัวขาวๆ ใส่หลายอย่างนี้แล้วเจ้า
โอ้ย
ใส่หลายแซ่บ
ใส่หลังคารถเจ้าเด้
บอกพี่กูกระตำมังลาง
เยี่ยม
ตายหลังรถ
ไปครับไปจวด
ไม่ได้อยู่สบายอ่ะ
ไปถือเข้าไป
ไปใส่ก็คือสิหุ่มเพิ่นแล้วเนาะ
ไป